เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีรายได้ไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย แต่รายจ่ายค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานเจอเรื่องที่ทำให้คุณลำบากแต่คุณพูดออกมาไม่ได้ ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป แล้วมันก็จะออกมาดีจริงๆด้วยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตรักที่ดีสำหรับคู่ที่คบหากันมานาน ส่วนคนโสดดวงของคุณโดดเด่นมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่คุณตามหามานานสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน เงินทองหมุนเวียนคล่องตัวดีไม่ติดขัด แต่อย่าเผลอใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็พอ เรื่องของการงานโชคเข้าข้างคุณแล้ว งานใดที่คุณทำอยู่ สร้างชื่อเสียงและทำรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอารมณ์ดีขึ้นขึ้นลงแปรปรวนง่ายเหมือนสภาพอากาศ บางทีก็ร้าย บางทีก็ดี ครั้งก็ร้าย บางทีก็ดี ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับใครสักคนที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน เงินทองหล่นทับแทบไม่มีอะไรมากั้น หากวางแผนการเงินดีๆ ยิ่งทำให้คุณรวยมากขึ้น เรื่องของการงาน การงานราบรื่นไร้ปัญหาจะได้รับโอกาสดีๆ ที่คุณได้โชว์ฝีมือขอให้คุณสู้และตั้งใจต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าวันวานจะผ่านไปนานแค่ไหน ความสัมพันธ์ของคุณยังคุณอบอุ่น แต่มีความหวังดีให้กันเสมอ ส่วนคนโสดโชคชะตาจะนำพาใครบางคนเข้ามาทำความรู้จัก และอาจจะได้สานสัมพันธ์กันในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินเตรียมตัวไว้ได้เลยร้องเฮดังลั่นๆเพราะช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้รับโชคก้อนใหญ่แบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเรื่องของการงานมีโอกาสจะเจอความสำเร็จแต่คุณต้องสู้และลุยต่อไปเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักการเวลาเปลี่ยนแปลงอะไรไปทำให้คุณทั้งสองคนรักกันน้อยลงส่วนคนโสดเหมือนจะโสดแต่ไม่สนิทเพราะจริงๆแล้วมีคนบางคนคุยอยู่สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินให้คุณรอบคอบกับค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ถึงจะมีเงินเข้ามาแต่หากไม่ระวังอาจจะหมดไปเช่นเดียวกันเรื่องของการงานดวงดีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคิดหวังสิ่งใดอยากจะทำอะไรก็ให้สมปรารถนาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีไม่มีปัญหาคุณและคนรักยังคุยกันด้วยเหตุผลซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบไม่เคยคาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินยิ้มหน้าบานในช่วงนี้เพราะงานที่คุณทำอยู่สร้างรายได้ให้คุณมหาศาลเรื่องของการงานสถานการณ์ยังไม่ดีเท่าที่ควรคุณยังเจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามามากมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักถึงแม้บางครั้งคุณและคนรักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ แต่โดยภาพรวมแล้วคุณก็ยังรักกันดี ส่วนคนโสดยังไม่มีวี่แววว่าจะได้สละโสดในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีความสุขความสมหวังในเรื่องของเงินเงินทองทองคิดอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา เรื่องของการงานสถานการณ์เริ่มดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา แม้ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหน้าไปเยอะ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูภายนอกยังรักกันดี แต่อันที่จริงแล้วคุณทั้งสองคนมีเรื่องต้องปรับจูนกันอีกเยอะ ส่วนคนโสดสถานการณ์ยังนิ่งๆ ไม่มีใครมาจีบเองก็ไม่ได้รู้สึกปิ๊งใครในตอนนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ